อีสีสีก็ว่ามันเอาแหละ
บ่ดินบ่เดี๋ยวนี้โอ้ตัวแต่ปลาดิน มีปลาอยู่บ่สายเอียงๆครับพี่น้อง มีโตไหมดึงมาเบิ่งดิ เฮ้ยมีมีมี ปลาช่อนครับโอ้โหใส่สวยครับ
ปลาคอปลาคอปลาคอ
เอา มาแล้วครับ โอ้ แต้มแรกของรอบที่สองนะครับเนี่ย
พอต้องสวมรุ่นใส่โอ้ยนี่มัน
แต้มแรกของรอบที่สอง
โอ้มันตายก็ต้องเห็นเงาหาก็เห็นละ
พูดแล้วบ่
ดูเลย
บัดนี้
ฮะ
เหนือมีหรือบ่พ่น
นี่เลย
เอาน้ำเห่าอยู่ตัวนึงอ่ะ ถือไปนำเนี่ย
มันถือด้านตายตัวเลย
โอ้ครับพี่น้องมึงโตกำสวยๆเลยเนี่ย เป็นปลาช่อนนะครับแต้มแรกรอบสองครับ ตามหลุดน้ำกันนะครับว่า รอบนี้เขาสิมีให้ชมจักแต้ม
โยนถีบข้างดางเลยตัวนี้ โยนถีบข้างดางเลยวะ
ไปกันต่อครับ ไปครับหลังหนาเนี่ยมึงสถานการณ์เออคือสายสีเอียงๆนะครับ สายเอียงๆมีห้อยดินนะ โอ้เกี่ยวยางขึ้นมาพร้อมนะเกี่ยวพี่เฮอะนะ รุ่นครับรุ่นรุ่นยังอยู่บ่ ยังอยู่ไหม คือบ่ดินล่ะ คือบ่ดินบ่ติง
เว้ยไปเลย
หลุดแล้ว โอ้ยเสียดายเดี๋ยวบานนี้ หลุดเฉยเลยแม่ เป็นปลาดุกเนี่ยที่สั่งส่งนี่ โอเคครับไปยังไปหลุนกันไหมหลังหนาสูตรละคานมึงคือหมูแพงอะเถียหลังนี่ เบิ่งสายครับพี่น้อง เบิ่งสายมามาเอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่งสิมีปลาบ่ ขันแน่เอียนนะขันแม่นก็ได้ เออขันย่างก็เป็นเอียน
ป่าเลยเว้ย
ปลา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  ปลาดุกครับปลาดุก
ของ
โอ้สันนิษฐานที่หนึ่งว่าจะเอียน โอ้ ของแท้ตัวนี้ <laughs>
โอเค
นี่แหละของแท้ครับของแท้ สังเกตโตครับพี่น้องเอาแขนถาบก็ได้รุ่นนี้ เราละสิว่าอ้วนตับ มาแล้วครับแต้มที่สองหลังจาก โตเอ่อก้อนหนานี้มันหลุดไปนะครับเนาะ หลุดไปหนึ่ง แล้วก็ขาดไปหนึ่ง <laughs> มาหลังนี้โอ้ใส่สวยแห้งเลยครับปลาดุกไหมกำเต็มเต็มไหมฮะสังเกตกำเลย นะ โอ้ย แต่มันซ่อนปลา โอ้ถือแน่นครับไว้ตัวนี้
อืมถึงแน่นแห้งตัวนี้
เข่าเต็มเต็มเลย
โอ้ใหญ่เว้ย
ปูใหญ่แห้งกว่าปลาดุกตัวนี้ใหญ่กว่าตัวโตนี่ ว่าอันรอบนั้นตัวใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่กว่า ไปกันต่อครับ อ่ะไปอีกแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง อ่ะถอดมา ปลาอะไรปลาตองอยู่บ่ ปลาตองอีหลีเว้ย
ตลาด
<laughs> ตาแดงนี่คือ ปลาตองกินเหยื่อห่วงนะครับ ปลาตองก็กินเหยื่ออิฮวกเด้อ มาแล้วครับแต้มที่สามในรอบนี้นะ
มันตาย
มันตายเนี่ยมันตาย เปลี่ยนใหม่ยังเปอร์เซ็นต์หลายกว่า เปลี่ยนใหม่เปอร์เซ็นต์หลายกว่า เออ เอาไปกันครับหาอีกไหม รอบนี้สามตัวครับ จบทริปเดสามรอบนี้ จบทริปเดสามลุดไปสองนะครับเบ็ดขาดไปหนึ่งแล้วก็ หักหนึ่งหลัง โอ้เสียดาย กระโตสิหนาสีใหญ่พอสมควรเนาะ สายเบ็ดขาดแล้วก็ขั้นหักแล้วก็ลุดไปสอง โอเคครับก็ ยังไข่เนาะได้สามตัวกระตัวใหญ่เนาะปลาดุกกระตัวใหญ่ตัวงามปลาคอก็โอเคอยู่ ไป จบทริปไปเลยแล้วกันครับ เอาไว้รอบใหม่มาพอกันใหม่นะครับเนาะ โอเคครับ